ตอนยังมีชีวิตอยู่ เราอาจจะเป็นเศรษฐีในเมืองคน แต่จะกลายเป็นคนจนในเมืองผีนะ ถ้าเราไม่คิดจะทำบุญสร้างกุศล กฎแห่งกรรม กฎแห่งธรรมชาติเที่ยงเสมอ ฉะนั้นทรัพย์สมบัติเงินทองทั้งหลายเนี่ย มันใช้ได้แต่ในโลกมนุษย์นี้เท่านั้น แต่ในเมืองผีมันใช้ไม่ได้ เช็คตัวเองให้ดี ทาน ศีล ภาวนา ถ้ายังไม่ได้ทำ ก็ให้รีบทำเสีย หลวงปู่ดูท่านว่า อย่ารอทำตอนที่ใกล้จะตาย เสมือนคนที่หัดว่ายน้ำตอนที่แพจะแตก มันจะไม่ทันการเอานะ บางคนเนี่ยหลงมัวเมาในลาภยศชื่อเสียงเงินทอง จนลืมคิดถึงศีลธรรมอันดีงาม สุดท้ายกลายเป็นผี เป็นเปรตสัมภเวสี ร้องโอดโอยทุกทน